สวัสดีครับลุงจ่าพาลุยครับ นี่เป็นตลาดที่ อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ เป็นตลาดสดที่อยู่ใน อำเภอเมืองจังหวัด ในตัวเมืองของอำเภอบึงบูรนะครับจังหวัดศรีสะเกษ ก็มีสินค้าให้จับจ่ายหลากหลายนะครับ นี่จะเป็นร้านลูกชิ้น อำเภอบึงบูรนะครับ รสชาติดีนะครับเคยมารับประทานอยู่ก็ ขายได้หกเจ็ดปีแล้วครับมีลูกค้าประจำมา รับประทานตลอดครับตรงนี้ แตงโม นี่ไพ่ในตลาดสดนะ ไทย YouTube ครับการ กินการท่องเที่ยว ครับผม คนมาเดิน เรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นตลาดใน อำเภอบึงบูรเป็นอำเภอเล็กๆนะครับอยู่ใน จังหวัดศรีสะเกษ ตลาดไม่ใหญ่มาก มีมี
ทำไมมาคนเดียว
มีไข่ไก่มี พวกพืชผัก เยอะแยะมากมาย เดินมาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ที่ตลาดอำเภอบึงบูร นี่ก็เป็น น้องๆหนูๆที่มาซื้อ ไก่ไก่ป๊อป เฟรนช์ฟราย มาเดินตลาดบ่
อะไรนะคะ
มาเดินตลาดหรือว่ามาเป็นแม่ค้า
เดินตลาดค่ะ
ผมมาเดินตลาดเฉย ก็มีสินค้าของกินของใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ร้านขายเนื้อสด มีเนื้อไก่เนื้อหมู เนื้อวัวเนื้อควาย
บ่เห็นป้ายแล้วก็มันนั่น
มี ลูกชิ้นนะครับ นี่ก็เป็นร้านผัก อำเภอบึงบูรณ์ ร้านผักสด เจ้าเก่านะครับ ก็ขายดี เป็นสินค้าที่ ใช้บริโภคทุกวันพืชผัก นี่ก็เป็นผลไม้ ในตลาดนะมีแตงโมมีส้ม มีส้มจีน โลละสามสิบบาทสองโลห้าสิบ ส้มบางมดนะครับ มี มะขามหวานจากเพชรบูรณ์ แอปเปิ้ล มีหลากหลายอย่างครับ มีผลไม้เยอะแยะมากมาย ครับ นี่เป็นร้านขายเครื่องเล่นของเล่น สวัสดีจ้า ช่องลุงจ่าพาลุย <laughs> เขินแล้วเขินแล้ว
รายการอะไร
อายแล้ว <laughs> รายการลุงจ่าพาลุยครับช่องลุงจ่าพาลุย
รายการอะไรคะ ค่ะ
YouTube <laughs> ครับ ขายดีไหมครับ
อ๋อก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ครับผมพออยู่ได้
แต่ก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่เขารีบกลับบ้านไง
ครับครับช่วงนี้ก็การแพร่ระบาดของโควิดด้วยนะ
ค่ะเขาเขารีบรีบแล้วก็เดินซื้อซื้อแล้วก็กลับเขาไม่เดินเล่น
อ๋อครับครับครับผม ตัวนี้เขาเรียกขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมดอกบัวครับ
ทำไมเขาเรียกดอกบัวทำไมเขาไม่เรียกใบบัวเหมือนใบบัว
ไม่ไม่
นะ
มันมันจะเป็นดอกไง
อ๋อ
ก็ดอกบัว
ครับแต่แต่ผมจะจะเรียกเป็นใบบัว
มันมันมันเป็น มันมันไม่มีใบไง มันต้องเรียกดอกบัวเพราะว่ามันเป็นดอก
อ๋อไม่มีใบเอาเอาเอามายี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
ครับผม
ก็จะซื้อลองขนมเขาเรียกขนมดอกบัว
ครับ มันมันไม่มีใบมันเป็นดอก
อ่า
ก็ต้องเรียกดอกบัว
ครับครับครับ อ่าต้องเรียกตามเขาอะเนาะ
ครับผม
พาเรียกดอกบัวก็
ครับ
บัว
บัวดอกบัวบัวลอย
ครับผมมาได้มาแล้วนี่ขนม มาเจอแม่ค้า
จ้าแต่มาก็ไผ่
ที่ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับเจ๊น้อยบึงบูร วันนี้
มากับใครคะ
มากับ นักรบทางเรือไปไหนเราไม่รู้เนี่ยนู่นเดินไปนู่นแล้ว
ได้อะไรบ้าง
เป็นไงบ้าง ขายดีไหมครับช่วงนี้
ขายดีค่ะ
ขายดีเนาะ เป็นไงไอ้
โชว์อะไรอ่ะ
ตอนนี้มีการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยกระทบกับ การค้าขายเราไหม
ไม่
ไม่กระทบเลยคนยังเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิม
อ่า
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อ
มันเป็นอาหารไม่ใช่อะพวกกุ้งไม่ใช่ปลาหมึกมันเป็นปลาทู
อันนี้ลูกสาวบอก ลูกสาวบอก มาวันไหนนี่ไม่เห็นบอกเลย
เมื่อคืนเมื่อคืน
หยุดกี่วันครับ
กลับวันที่สอง
ไหนให้ดูหน้าหน่อยดิ
กลับวันที่สอง หน้าเป็นสิว
อายกล้อง เดี๋ยว จะพามาดูตรงนี้หน่อย เป็นร้านขายผักสด ร้านขายผักสดนะครับ ก็มี ผู้มาจับจ่ายขายสอยเหมือนเดิม
เจ็ดสิบ
สวัสดีครับคุณแม่ขายอะไรเนาะ
ขายมาท่าน
บักท่านบ้านเฮ้าบ่
บ้านเฮาปลูกเอง
ปลูกเองมันบ่
จ้า
ใส่สารบ่
บ่ไทย
บ่ใส่บ่
อืม
แล้วบ่ใส่มันบ่เป็นอันนี้บ่เป็นแมงเป็นอันนี้บ่หนอนเจาะ
มันรักษาแต่เริ่มต้นแต่พ่นจะพ่นจอมาหอดนิ้วก้อยก็หยุด
อื
คือเท่าที
มอ๋อฉีดอยู่แต่ว่าเฮาเว้นระยะห่างไว้ดอก
เออเว้นระยะแบบว่า
ครับ
เฮาฉีดสองเทื่อจังซี่ไม่หอนหน่วยซ้ำนิ้วก้อย
อ่า ครับครับครับ
มันที่เหลื่อมๆเฮาหยุดเลยบ่ได้ฉีดเลยเพราะว่าเจ้าของก็กินคือกัน
อืมอืมอืมอ๋อคือมีวิธีการ
มีวิธีการ
ก่อนเจ็ดวัน ห้ามฉีดก่อนเจ็ดวันเนาะก่อนเจ็ดวัน
โอ้ยนี่มันเป็นสามเดือนสี่เดือนเลยได้บ่ได้ฉีด
หลังเก็บ อ๋อ ถุงละเท่าไหร่ครับนี่
ถุงละเช้า
ถุงละสิบอ๋อถุงหนึ่งถุงหนึ่ง มาซื้อ
มันเป็นสามเดือนสี่เดือนแล้วบ่ได้ฉีด
แต่แม่แก
เก็บขายมาโดนเลย
หนึ่งถุงนะครับ
ก็สิว่า มันบ่แม่นก้อน
นะครับท่าน ให้ปลาทูมา สอง สองเข่งสองแพ็ค นะครับ ท่านให้ไป ทานที่บ้านสองแพ็คนะครับก็ รู้จักมักคุ้นกันดีครับกับ เจ๊น้อยบึงบูรแล้วก็ลูกสาว ลูกสาวมาจาก จังหวัดชลบุรีนะครับพอดี หยุด หยุดปีใหม่ เลยกลับบ้านมา ก็ มาเดินที่ตลาดบึงบูรก็ เชิญมาแวะสนับสนุนได้นะครับ ในตลาดสดในตัวเมืองเลย คลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ